สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้สุภาพรจะมาต้มเท้าไก่นะคะ ต้มเท้าไก่ให้เปื่อยๆแล้วก็ช้อนเอาน้ำมันไก่ออกก่อน เพื่อน้ำมันอันเนี้ยจะฆ่าใครทานมากๆเข้าไปจะปวดข้อตามข้อตามกระดูกค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้มให้เปื่อยๆก่อนแล้วก็เอาน้ำมันทิ้งแล้วก็ค่อยไปทำน้ำยาขนมจีนค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเครื่องของเราใส่เกลือใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้เฉยๆเพื่อดับกลิ่นคาวไก่ค่ะ แล้วก็เอาไก่ลงไปต้ม นะคะ เพื่อให้ทำน้ำเดือดๆเพื่อจะให้เปื่อยๆก่อนแล้วค่อยไปทำเมนู น้ำยาขนมจีนเท้าไก่ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ น้ำเราก็เดือดแล้วใส่เกลือไปนี่ไปแล้วนะคะ จะได้ดับกลิ่นคาวใส่ตะไคร้กับไข่ตะไคร้กับ ใบ มะกรูดเยอะๆค่ะเนี่ยแล้วก็ต้มไปเลยค่ะ ต้มด้วยไฟแรงนะคะ พอเขาเดือดปุ้งๆแล้วค่อยผ่อนเป็นไฟกลางค่ะเพื่อนๆแล้วก็เอาทัพพีมากระชอนฟองมันออกค่ะ ถ้ามันร้อนแบบนี้แล้วให้เพื่อนๆใส่เป็นไฟกลางนะคะ ผ่อนเป็นไฟกลางค่ะ แล้วก็ช้อนเอา น้ำมันเขาออกค่ะ เดี๋ยวเอาฟองเขาออกก่อน พอน้ำมันอ่อนฟองออกไปหมดแล้วเขาก็จะเป็นน้ำมัน ขึ้นมาค่ะ แล้วเราค่อยกระชอนออกค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เครื่องทำน้ำยาเราเพื่อนๆค่ะ จะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะ ตอนนี้มลพิษเยอะมากเลย เราเปิดเครื่องฟอกอากาศแบบแรงค่ะเพื่อนๆค่ะ ผักชีลาวไม่มีค่ะ มีแต่ต้นหอมเนาะค่ะมี เตรียมเครื่องเราค่ะตะไคร้ค่ะใบมะกรูดกระชาย หอมแดงพริกแกง แล้วก็เนื้อปลาทับทิมที่เราทานปลาเผาเมื่อวานไม่หมดค่ะ แล้วก็พริกเราสวยๆ เรา จะเอา หัวหอมแดงค่ะ ไปหาเอาหอมแดงโขลกหยาบๆใส่อีกรอบหนึ่งเพื่อเพิ่มความหอมมากขึ้นค่ะเพื่อนๆ เรามาเตรียมเครื่องโขลกกันเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะโขลกน้ำยาขนมจีนค่ะ เราจะโขลกหอมกระเทียมพริกแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ โขลกกระชายกับหอมก่อนนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากเพราะว่า เป็นน้ำยาป่าค่ะ เนื้อปลาทับทิมที่เราแกะไว้ค่ะเพื่อนๆปลาทับทิมเผานะคะเพราะเราไม่ได้ต้ม ถ้าเป็นปลาสดจะต้มใส่ปลาร้านะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็โขลกให้ละเอียดเข้ากันค่ะ นี่ค่ะโขลกไปเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็ใส่พริกแกงทีหลังค่ะ ใส่พริกแกงไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ พริกแกงประมาณขีดหนึ่งเนาะถ้าใครทานชอบทานเผ็ดมากก็ใส่เผ็ดมากค่ะเพื่อนๆค่ะ โขลกพริกแกงให้เข้ากัน ถ้าใครชอบทานเผ็ดมากให้ใส่พริกแห้งไปด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่สุภาพรไม่ชอบทานพริกเผ็ดมาก เดี๋ยวสุภาพรจะไปใส่เป็นลูกโดดแทนค่ะเพื่อนๆค่ะ ตำให้เข้ากันเลยค่ะ